กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ สิบสี่ นะคะ ก็เข้ามาอยู่มา สามเก้า นอยเฉพาะกิจนะคะ โพดโพบงโมสมโอนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี หก มี เก้า มี ศูนย์ มี เจ็ด มี สี่ มี แปด นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ หก นะคะ หก กับ หก กับ แปด นะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะ ก็จะมี หก เก้า แปด เจ็ด นะคะ สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สาม นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ แปด แปด นะคะ ระวังเลขหามนะวันนี้พี่น้องคิดว่าต้องมีเลขหามนะคะ สามตัวนะคะ จะให้สามตัววันนี้ หก เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สองแปดแปดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องไลน์ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะแนวทางทูบนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้านะคะดอเด็กเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ แล้วก็สี่สามเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า